อยากไปเรียนต่อมัธยมที่อังกฤษต้องมางานนี้ GENT High School Fair สองพันยี่สิบห้า มีทั้งโรงเรียนไฮโซประวัติศาสตร์ยาวนาน และวิชาการระดับท็อป อย่าง Dulwich College, King's High School, Warwick High School หรือ Prior Park College หรือจะเป็นโรงเรียนที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายร้อยปี เน้นการพัฒนาน้องๆ แบบ well-rounded อย่าง Oswestry หรือ Haberdasher Monmouth School นอกจากนั้นยังมีโรงเรียนที่เด่นทางด้านกีฬาอย่างมาก โดยมี Sports Academy ระดับต้นๆ ของประเทศ อาทิเช่น Culford School ที่มี Tennis Academy เป็นอันดับหนึ่งของประเทศ และยังมี Football Academy ร่วมกับ Tottenham Hotspur หรืออีกหนึ่งโรงเรียนชื่อดังคือ Rossall School ที่มี Football Academy ร่วมกับ Manchester City และทั้งสองโรงเรียนยังมี Golf Academy อีกด้วย และในเรื่องการเรียน ถ้าอยากเรียนหลักสูตรอื่นๆ ที่ไม่ใช่ G C S E หรือ A Level ยังมีโรงเรียนอย่าง A C S Cobham โรงเรียนหลักสูตรอเมริกัน และยังเปิดสอน I B อีกด้วย อีกหนึ่งโรงเรียนที่น่าสนใจคือ Scarborough College เปิดสอนหลักสูตร I B Diploma และที่สำคัญหากอยากไปเรียนต่อมัธยมที่อังกฤษ และอยากได้ทุนการศึกษา หรือมีงบประมาณที่จำกัดเพียงล้านต้นๆ ก็มีโรงเรียนอย่าง Garber College ซึ่งเป็นโรงเรียนรัฐบาลที่ส่งต่อนักเรียนเข้ามหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดหรือเคมบริดจ์ได้ในทุกๆ ปี นอกจากนั้นยังมีกลุ่ม Cass College Group ที่มีโรงเรียนให้เลือกถึง เจ็ด สถาบัน ทั้งใน Cambridge, London, Canterbury หรือ Northampton โดยมีทุนการศึกษามอบให้สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว พลาดไม่ได้ มาพบกับเจ้าหน้าที่ที่บินมาจากต่างประเทศได้ที่ GENT High School Fair ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ที่โรงแรม Westin Grand สุขุมวิทชั้น เจ็ด ห้องบอลรูมหนึ่ง อย่าลืมลงทะเบียนกันนะครับ